โอเค นะครับ ต่อจาก part ที่แล้วเลย เอาให้จบ ต้องเอา ให้จบ
Oh, I see how it is.
โอ้
You're all bloody plotting and conspiring behind my back. The doctor, the Raven.
ด็อกเตอร์รีเวน
You know what?
นายรู้อะไรไหม
Fine. Try to save yourself.
ลองช่วยตัวเองก่อน ตาย
Die in the fire for all I care.
ในไฟ
You're no survivor like me.
ทุกอย่าง ฉันแคร์
None of you are.
นายมันไม่ใช่ผู้รอด ชีวิตเหมือนฉัน
Nothing to me. Go on. Go. Get out.
นายมันไม่ใช่ ไป ออกไป อะไรของ มันวะ
You people are no better than the plague.
ยูแกมก็มันแค่พวกคน โง่เท่านั้นแหละ
Gave you shelter, weapons, equipment. I taught you how to survive.
ฉันให้ shelter นายอาวุธ ของทุกอย่าง
You'd be dead without me.
เพื่อที่จะนาย เอาชีวิตรอด
This is how you repay me.
เพื่อที่จะไม่ยอมเพื่อที่ไม่ตาย
You needed me.
นาย จำเป็นต้องมีฉัน
Oh, you're all grown up now, strutting off on wild goose chases all by yourself, sticking your neck out. But just remember where I found you.
ลืมไปแล้วเหรอว่าฉันเจอนายที่ไหน
Let the safe house burn, just like the whole of London.
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
Just like John Dee foretold.
ไปเลย มันบ้าไปแล้วนะไอ้เชี่ยเนี่ย
Bloody gratitude. That's the problem with people like you.
ยังไง
You just take, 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 like a selfish child.
อะไรวะ
It's no wonder the country's gone to the dogs, is it?
มันไม่น่าสงสัยเลยว่าทำไมประเทศชาติถึงมีแต่หมา
I will outlive you all. I thought we were partners. I trusted you, gave you skills and knowledge.
อะไรเขาวะ
I should fucking kill you myself. Get the hell out of my
เอ้ยแม่งบ้าแล้ว ออกไปจากบ้าน อุ๊ย อะไรของมันวะ มันเหมือนมันบ้าไปแล้วนะเพเปอร์เนี่ย มันโวยวายใหญ่เลย มันบอกให้ โอ้โห พระเจ้าแจ็ค นี่สินะฟาราปืน โอเค มานี่เลย โอ้โห เพียบเลย เพียบเลย เฮ้ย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 ตัวใกล้ๆก่อนนะ โอเคครับ ตายยังวะ แม่งมาเพียบเลยฮะ ตายดิ ตาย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  เออ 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 โอเค ออก ไป tower ลอนดอน ไปยังไงล่ะทีนี้มุดท่อไม่ได้แล้วด้วย tower อยู่ใกล้ โอ้โห ไม่ใกล้นะ โอเค โอ้โห เซนจอร์ด อุ้ย เสียงอะไรฮะ เพลงมันช่างเล้าหรือ โอ้โหก้มกดไม่ได้แล้วด้วยปืนกำ มันขึ้นมาแล้วผมเห็นละ โอเค ขึ้นมา ไป เยอะมาก ตอนนี้ไปแล้ว โอ้ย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 โบสถ์เซนต์จอร์จเหรอ ปิดตู้ปิดตู้ มันไม่จบง่ายๆเว้ย ต้องหารเป็น2 part เลยครับคุณผู้ชม โอ้ยดนตรีมันเล้าอ่ะ เล้ามากเล้ามาก ไปครับ โอเค cutscene เหรอ ใครอ่ะ อย่าบอกนะเพปเปอร์มันอยู่ข้างๆเรานี่เองอ่ะ โอ้โห คนใกล้ตัวมาก เป็นทหารเหรอครับเนี่ย มันอยู่ข้างๆห้องเราเองชิบหาย ขาเหล็กด้วย จริงๆด้วยครับอยู่ข้างๆห้องเรานี่เองเนี่ย เก็บกระเป๋าไปละ โอ้โหเสบียงเพียบเลย เหมือนยังไงวะเนี่ย อือหือ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เหมือนมันเล่นอะไรสักอย่างนึงอ่ะเหมือนหาคนรอดชีวิตไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับมีกระดานรายชื่อด้วยอ่ะ ใช่เลย แล้วเหมือนแบบเราต้องทำตามที่มันบอกนะครับไปตามเกมของมันนะครับจริงๆแล้วด็อกเตอร์ไนท์นี่พูดถูกครับ ด็อกเตอร์ไนท์สามารถหายารักษาได้ ไอ้นี่มันพยายามจะหลอกเราว่ามันไม่ใช่ความจริงนะครับ ใช่เลยมึงนี่เลวจริงๆใช่ไหมใช่ไหม นี่ไงฮะจริงๆด้วยเห็นตอนแรกที่เรามาป่ะ นี่คือเพปเปอร์ได้ยินฉันไหม
This is the Prepper.
นี่ไง
Do you read me?
ได้ยินไหมเปลี่ยน
Over.
เข้าใจแล้วครับ แต่ลอนดอนมันจะโดนทิ้งระเบิดแล้วนะ อ๋อมันเหมือนกำกับทุกอย่างเอากระโปรงเอากระเป๋าไปวางอะไรเงี้ย ใช่เลยเร็วจริงๆเร็วจีจี
Come on, look lively. We've got to get out of London now. I made a promise to survive the
คัมอรีบมาเร็วเราต้องออกไปที่ลอนดอนเดี๋ยวนี้
back.
เลย
I don't know if that's you, but you're on the same frequency, so hurry to the tower.
ฉันให้สัญญาว่าผู้รอดชีวิตทุกคน
We'll wait as long as we can.
จะได้ กลับไป
Now run!
ฉันไม่รู้ว่า แต่เราต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วนะ พัสันอุ้ย
Get moving, there's no time to waste.
We're on our way.
ต้องรีบไปแล้วครับ โอเค ก็รีบอยู่เนี่ย ก็รีบอยู่เนี่ยเจ๊ใจเย็นดี มาแล้วได้ยินเสียงคอปเตอร์ไหม อือหือ อือหือ Good ending Good ending มานี่เลย Good ending อ่ะ รู้จักไหมอ่ะ ขึ้นคอปเตอร์ตรงนี้เลยได้ไหม ไม่ต้องเดินไปอ่ะ โดดขึ้นไปอ่ะ <laughs> ขึ้นคอปเตอร์เลยได้ไหมอ่ะ แป๊บนึง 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 ขอกัดไอ้ที่นี่ก่อน ลงไป เอาลงน้ำได้ด้วยเหรอ โอเค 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 มานี่เลย cover ด้วย cover ด้วย cover me please โอ้โห ซอมบี้บานเลย จุดนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โห ข้างหลังก็มาเว้ย หลังก็เข้า ไอ้นี่มันตอนแรกมันไม่ลุกนี่ ไม่เอา โอเค ไป เอื้อ คอปเตอร์มันน่าจะมีปืนหน่อยเนาะ โอ้เชี่ยเอ้ย เอาแล้วไงอะ เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม ไป ไม่มีนะ ไม่มีนะ โอเคครับ ไป ไปทางนี้เหรอ โอ้โห ลงมาเพียบเลย มานี่ มานี่ ห้ามน้ำมา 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 ห้ามน้ำ โอเค เหมือนว่าจะจบแล้ว ต้องไปให้ได้ เพราะว่ามีจบแบบสองแบบ ถ้าเราตายผมว่าน่าจะเป็น bad ending จบแบบไม่สวยอ่ะ จบแบบไม่สวย แต่เราต้อง จบแบบสวย จบแบบสวยอ่ะ อ้าว เฮ้ย มัน นี่ไง โอเค มา มาเจ๊ มาเจ๊ไม่เดินมาเหมือนเพื่อนๆเขาล่ะ เออ ยิงแม่งเลย หมั่นไส้ หมดจังวะ ไปครับ ปีนคอปเตอร์ขึ้นตรงนี้เลยได้ไหม คือแบบไม่ต้องเดินอะไรเงี้ย ไม่ <laughs> ต้องเดินอะไรเงี้ย อือหือ อืม ปืนแรงจริง โอ้โหย มาเลย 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 มา มา มีไหม ไม่มี อืม อืม เฮ้ยหมดจัง ถึงแล้ว ถึงแล้วพวกถึงแล้วแมนโฮลี่แมนโอ้โหเพียบเลยแมน มีตัวสายฟ้าด้วยนะเห็นไหม มาดิแป๊บนึงนะ เดินมาเดินมาเดินมา โอเคขอจัดการทีละตัวครับ ไม่อยากจะรีบร้อนไม่อยากจะรีบร้อน โอ้โอ้โอ้ทำไมทำงั้น มานี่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  อือ เรียบร้อย มานี่เลยสายฟ้า เป็นไร เป็นไร หูอื้อหูฟาดหูฟาด หูอื้อเลย ทีเดียว ทีเดียวลงไปนอน ยังไง เอาดิ เอาดิ โอเคหมดยังวะ ขอถือปืนกลครับ ไป ขอถือปืนเดี๋ยวคงไม่ต้องใช้แล้วแหละ ไม่งกแล้วเดี๋ยวตาย นั่นไง ลุกเลยลุกเลย ตายซะ หมดยัง เฮ้ยอย่า เรียบร้อยเอาให้หมด โอ้เพลงเราใจมากตึมตึมตึม ตึมตึม มาลูกซองยังเหลืออยู่นะครับ โอ้โอ้ บานเลย หมดแล้ว เจ๊โหย เจ๊มาอย่างงี้ตกใจหมด ไปเหลือปืนพกครับ ขึ้นทางนี้ก็ได้นี่ใช่ไหม หลังไม่เข้านะ กลัวหลังเข้าอย่างเดียวอะ โอ้ยไฟไหม้เฉยเลย เฮ้ย อุ้ย อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น อย่าตื่นเต้น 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 โอเค จบครับ โอ้โหย โอเคครับ เมื่อกี้พอดีว่าพอขึ้นคอปเตอร์เสร็จแล้วเกมมันก็ตัดไปเฉยเลยฮะ ไม่ได้ล่ำ <laughs> ไม่ได้ลาเลย นะครับ โอเค มันก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกมนี้ไม่จบอยู่2แบบก็คือ good ending กับ bad ending นะครับ bad ก็คือแบบเราน่าจะตายนะครับ ก็คือแบบไปไม่ถึงคอปเตอร์นะฮะ อันนี้ก็คือจบแบบดีได้ขึ้นคอปเตอร์ทันนะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เล่นไปประมาณ5ชั่วโมง เกือบ20นาทีครับ ตายไป1ครั้งนะครับ ก็ถือว่าโอเค โอเคครับ วันนี้ ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ ที่ ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณจริงนะครับผม โอเค ปิดโปรเจกต์ซอมบี้นะครับ เราจะหาเกมเนื้อเรื่องมาเล่นอีกแล้วกันนะครับผม โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้า สวัสดีครับผม